ฟุตบอลเอเชียวันนี้นะฮะน้าแมวมองไปที่ลีกกาตาร์นะครับ ซึ่งเมื่อวานลีกเกาหลีใต้ของเรานี่ก็มาหนึ่ง แล้วก็ไม่มาหนึ่งนะฮะซูวอนนะฮะโดนชุนบุกบุกมายิง หนึ่งศูนย์ <laughs> ยังดีนะฮะที่แกงวันฮะแก้ตัวได้ฮะด้วยการชนะแดกู หนึ่งประตูต่อศูนย์เช่นเดียวกันครับแม่กว่าจะมายิงนี่นาทีที่ แปดสิบเจ็ด นะฮะใจหายใจคว่ำกันเลยทีเดียว วันนี้ฮะมองไปที่บอลกาตาร์ คิว เอ็น บี Star League นะฮะมี สอง คู่คู่สามทุ่มครึ่งเนี่ยระหว่างอัลอาลีโดฮาครับกับอัล ดูฮาอินนะฮะเป็นทีมเยือนนะฮะบุกไปได้เปรียบครับเมตรยี่สิบห้าเซนเลยครับอัลอาลีโดฮาเนี่ยนัดแรกนะฮะ ถือว่าพลิกล็อกครับบุกไปชนะอัลซาลามนะฮะ เรียกว่าได้เปรียบอ่าเป็นรองเขานะฮะครึ่งสโตรกปรากฏว่าเข้าวินเฉย <laughs> ขณะที่อัลดูฮาอิลฮะก็พลิกล็อกฮะเล่นในบ้านฮะกล้าแพ้ เอาวักลาสองประตูต่อสี่เลยแต่ว่าเกมรุกก็ยังทำงานเรื่อยๆนะน้าแมวมองว่ายังไงฮะทีมเยือนซึ่งเป็นหนึ่งในตัวเต็งแชมป์นะฮะ ก็ยังดูดีกว่าครับเอนันเคสโปเป็นผู้จัดการทีมนะฮะแล้วก็มีกองหน้าอย่างเอ็ดมิลสันจูเนียร์ครับไว้ใจได้น้าแมวฟันธงว่าอัลดูฮาอิลเข้าวินแน่ฮะทีมเยือนก็ลุ้นเม็ดที่สองเอานะ คู่สามทุ่มสี่สิบเนี่ยเป็นการเจอกันระหว่างอัลอาราบีโดฮานะฮะเจอกับอัล เลยานนะฮะอัลอาราบีโดฮาได้เปรียบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เมตรฮะเป็นบอลที่น้าแมวว่าน่าจะตามได้นะฮะนัดที่แล้วก็ชนะกาตาร์เอสซีนะฮะสองประตูต่อศูนย์แบบหวานเจี๊ยบนะฮะเอาเป็นงี้ดีกว่าหกนัดล่าสุดนี่ดูเขายิงนะฮะสาม สี่ สอง สี่ สาม สองแม่ยังกระโตด <laughs> โอ้โหหกนัดยิงสิบแปดลูกเฉลี่ยนัดละสามประตูครับดูแล้วได้เปรียบเอาเลยานเยอะเลยฮะแม้ว่าเอาเลยานนั้นจะค่อนข้างเหนียวแน่นนะ ในเกมอุ่นเครื่องในเกมอะไรก็ทำได้ดีแต่ว่าพอออกสตาร์ทในลีกฮะแพ้เอาชามานคาบ้านนะฮะศูนย์หนึ่งทุกอย่างจึงชี้ไปที่เอาอาราบีโดฮาเจ้าถิ่นนะฮะก่อนน้าแมวมองว่าเข้าวินนะ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เมตรกระโดดใส่ได้นะครับอยู่กันสองทีมนี้นะครับสำหรับอัลดูฮาอิลและอัลอาราบีโดฮาครับบอลกาตาร์สองทีมนี้หวานเจี๊ยบ